ช่วงเล่าข่าว สนับสนุนโดยน้ำส้มสายน้ำผึ้งสิริชิน อร่อยจริงต้องลอง มโนราวัตถุดิบจากธรรมชาติ เข้มแบบไทยสะใจในรสชาติ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวลาของรายการข่าวลูกทุ่งนะครับพบกับผมวัชรดุลพลอยประดับครับ
ค่ะและน้องน้อยสุภวรรณคำบุตรค่ะ
เราเจอกันแบบนี้ทุกวันครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับทางช่อง Spring News นั่นเองครับ
ค่ะช่วงแรกเราจะพาคุณไปติดตามเรื่องราวบน Instagram กันดีกว่านะคะว่าช่วงนี้เนี่ยนักร้องลูกทุ่งของเรานะคะนำเสนอเรื่องราวอะไรผ่านไปยัง Instagram ผ่านไปถึงแฟนคลับของเขาบ้างนะคะ
นะครับวันนี้คงจะต้องมีการหยิบภาพจาก Instagram นะครับส่วนตัวของนักร้องนะครับมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ติดตามชมกันด้วยนะครับเริ่มจากใครดีครับน้องน้อยวันนี้ครับ
ค่ะ วันนี้ขอนำเสนอเลยค่ะเป็นเรื่องของนักร้องสาวขาแดนซ์ค่ะแมงปอชนทิชานะคะแหมเห็นใน Instagram แล้วต้องบอกว่ารสมากนะคะเพราะว่าช่วงนี้นี่รู้สึกน้องเขาจะโพสต์เกี่ยวกับเรื่องราวของชุดไม่ว่าจะเป็นชุดตัวเองนะคะชุดแดนเซอร์อลังการงานสร้างมากๆแว่วๆข่าวมาว่านะคะตัวเลขเนี่ยถึง7หลักเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โหเรียกว่าลูกทุ่งไทยไม่ธรรมดาจริงๆนะครับพูดถึงเรื่องราวของแมงปอแล้วนะครับก็ถือได้ว่าอลังการไม่แพ้กับใครทีเดียวนะครับถ้าว่าเธอเป็นนักร้องลูกทุ่งแถวหน้าของวงการนะครับ
จะกัดให้ดังกึดกึด จะกัดให้ดังกอดกอด จะกัดให้ดังกึดกึด จะกัดให้ดังกอดกอด ไม่เชื่อก็ลองดูไม่เชื่อก็ลองดูไม่เชื่อก็ลองได้ ไม่เชื่อก็ลองดูไม่เชื่อก็ลองดูไม่เชื่อก็ลองได้
ส่วนอีกคนหนึ่งครับที่วันนี้เราจะพาไปดู Instagram ของเธอกันนะครับนั่นก็คือน้องออมบลูเบอรี่นะครับ Instagram ของเธอขอบอกเลยนะครับว่าน่ารักแซ่บหวานและก็เซ็กซี่มีครบทุกรสเลยจริงๆครับซึ่ง Instagram ของน้องออมเนี่ยนะครับต้องขอบอกว่าหลายคนที่เข้าไปดูหรือว่ากดไลค์หรือว่ากดตาม Instagram ของเธอนะครับหลายคนบอกว่าชอบเพราะว่าเธอแต่งตัวสวยแล้วก็มีอิริยาบถต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นใน
สวย
Instagram ของเธอที่โพสต์ลงไปบ่อยๆน้องน้อยเป็นไงครับได้ดู Instagram ของน้องออมแล้ว
โอ้โห เรียกได้ว่าสวยเผ็ดดุแก่นเซียวน่าสนด้วย
ดังนั้นเราจะไปติดตาม
นะคะสุขสน
Instagram พร้อมๆกันนะครับของน้องออมบลูเบอรี่ครับ
ที่เธอตรงเข้ามาทักเพราะฉันน่ารักใช่มิใช่มิแล้วที่เข้ามาใกล้ๆเธอคิดอะไรใช่มิใช่มิมันนั่งหล่อๆได้ใจฉันแทบละลายดูดีดูดีมันเขินนะเธอมันเขินนะเธองงงิงงงงิงงงงิ ทำเป็นมาแวะมาเวียนทำเนียนมานั่งมองตาข้องใจเรื่องไรคะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ถ้าชอบก็ลองบอกมาเผื่อว่าฉันจะถูกใจให้ไวให้ไวจะเก็บไปพิจารณา
โลกออนไลน์นะครับถือได้ว่าเป็นโลกที่ทำให้นักร้องศิลปินนะครับที่อยู่ในเส้นทาง เบื้องหน้าเนี่ยนะครับได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับได้มากยิ่งขึ้นครับแล้วก็บุคคลที่รักใครชอบใครสามารถที่จะติดตาม follow นะครับใน Facebook หรือว่าใน Instagram ได้นั่นเองครับแม้เมื่อกี้นี้น้องน้อยครับได้ดู Instagram นะครับแล้วก็ได้ดูภาพเซ็กซี่เซ็กซี่แล้วก็ภาพความอลังการของแมงปอไปแล้วนะพี่ท็อปก็เลยมีมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ล่าสุดนะครับของแมงปอชลธิชามาฝากแฟนๆกันด้วยนะครับเขาบอกว่าลงทุนการถ่ายกันไปแบบเป็น
ค่ะ
7 หลักตามที่น้องน้อยได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ไปดูความอลังการนะครับว่าจะยิ่งใหญ่อลังการกันขนาดไหนครับ
ถ้าหากว่าเธอยึกยักอย่าหาว่ารักฉันโหดจะกลายเป็นเพลี้ยกระโดดกัดให้หมดตับไตเธอทำเจ้าชู้จะกัดเธอให้ถึงตายจะวีนยันป้ายเป็นนางมารร้ายรังควานห้ามไม่ให้หมดรักอย่าทักคนที่สวยกว่าและห้ามส่งสายตาโทรไปไหนต้องชี้แจงให้รักฉันคนเดียวห้ามเที่ยวสีแสงถ้ารู้จะปรีดอย่างแรงจะกลายเป็นแมงเขียว ตัน จะกัดให้ดังกือกือ จะกัดให้ดังกอกอ จะกัดให้งวยให้หมอดไม่ให้รอดเหลือพันจะย้ายไปกัดตรงนี้จะย้ายไปกัดตรงนั้นจะกัดเสียให้จมฟันถ้ารักเธอ นั้นเปลี่ยนแปลง จะหมดหนทางรักษาเพราะไม่มียาช่วยได้ก็ฉันเป็นเพลี้ยพันใหม่พิษสงมันร้ายเกินแมงถ้าหากไม่เชื่อกันว่าเพลี้ยอย่างฉันมันตัวแรงลองทำให้ระแวงฉันจะเป็นแมงกลายพันธุ์จะกัดให้ดังกือกือ จะกัดให้ดังกอดกอด จะกัดให้มวยให้มอดไม่ให้รอดเหลือพันจะย้ายไปกัดตรงนี้จะย้ายไปกัดตรงนั้นจะกัดเสียให้จมฟันถ้ารักเธอนั้นเปลี่ยนแปลง ไม่เชื่อก็ลองดูไม่เชื่อก็ลองดูไม่เชื่อก็ลองได้ ไม่เชื่อก็ลองดูไม่เชื่อก็ลองดูไม่เชื่อก็ลองได้ จะหมดหนทางรักษาเพราะไม่มียาช่วยได้ก็ฉันเป็นเพลี้ยพันใหม่พิษสงมันร้ายเกินแมงถ้าหากไม่เชื่อกันว่าเพลี้ยอย่างฉันมันตัวแรงลองทำให้ระแวงฉันจะเป็นแมงกลายพันธุ์จะกัดให้ดังกือกือ จะกัดให้ดังกอดกอด จะกัดให้มวยให้มอดไม่ให้รอดเหลือพันจะย้ายไปกัดตรงนี้จะย้ายไปกัดตรงนั้นจะกัดสิให้จมฟันถ้ารักเธอนั้นเปลี่ยนแปลงจะกัดให้ดังกือกือ จะกัดให้ดังกอดกอด จะกัดให้ดังกือกือ จะกัดให้ดังกอดกอด ไม่เชื่อก็ลองดูไม่เชื่อก็ลองดูไม่เชื่อก็ลองได้ ไม่เชื่อก็ลองดูไม่เชื่อก็ลองดูไม่เชื่อก็ลองได้ ลองทำให้ระแวงฉันจะเป็นแมงกลายพันธุ์จะกัดให้ดังกือกือ จะกัดให้ดังกอดกอด จะกัดให้มวยให้มอดไม่ให้รอดเหลือพันจะย้ายไปกัดตรงนี้จะย้ายไปกัดตรงนั้นจะกัดสิให้จมฟันถ้ารักเธอนั้นเปลี่ยนแปลง